เหรียญยี่กอฮงเนื้อทองแดงและเหรียญยี่กอฮงเนื้อเงินหน้ากากทองคำพิเศษสองเหรียญในโลกเป็นยังไงเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับผมเจดาวเทียมนะครับวันนี้ผมจะมา แบ่งปันกันชมนะครับเหรียญไพรินคาสิโนสองเนื้อ ลงยาอีกสามแบบนะครับเป็นยังไงเราไปชมด้วยกันเลย อ่าเริ่มจาก วันนี้นะครับมีเหรียญทองแดงสองเหรียญนะครับเป็นทองแดงธรรมดานะครับหรือทองแดงเปลือยนะ ทองแดงลงยาสามกษัตริย์นะครับหรือเรียกอีกอย่างว่า สามเค นะ มีเนื้อเงินสองเหรียญนะครับเป็นเนื้อเงิน ลงยาแดงต่อโค้ดด้านหน้านะครับแล้วก็เหรียญนี้พิเศษสุดๆนะครับเหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาน้ำเงินนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับว่าความพิเศษเป็นยังไง เหรียญที่หนึ่งนะครับ อ่าผมอยากให้จดจำเป็นลักษณะของผิวพรรณไว้นะครับพระโซนนี้เนี่ยจะ ผิวพรรณจะ อาอาจจะออกดำหรือว่าสว่างกว่านี้นิดนึงนะครับบางเหรียญก็สว่างกว่านี้นะ นะครับเหรียญนี้น่าน่าจะจากแผ่นทองแดงหรือการใช้งานมาหน่อยโดนอากาศ ก็เหรียญใสกว่านี้ก็มีนะครับเท่าที่เคยพบเจอนะ นี่ฮะดูลักษณะนะครับโค้ดมีจะอยู่ทางด้านนี้นะ พยายามดูเสี้ยนที่วิ่งนะครับในในโค้ดเห็นไหม นี่ครับ ทองแดงจำนวนสร้าง ห้าพัน เหรียญนะครับโดยสมัยก่อนเนี่ยเหรียญยี่กอฮงนะครับจะ เนื้อทองแดงเนี่ยจะแจกใน เขาเรียกว่าบ่อนนะครับบ่อนคาสิโนเลยที่ เจ้าของนะครับเขาได้ทำเหรียญนี้เนาะแล้วก็จะแจกให้กับผู้ที่มาเล่น แลกชิปตามจำนวนนะครับแล้วก็จะได้เหรียญยี่กอฮงไปหนึ่งเหรียญนะ นี่นะ จำนวนหนึ่งใน ห้าพัน เหรียญนะครับซึ่งทุกวันนี้ก็หายาก มากๆแล้วนะครับราคาพุ่งขึ้นไปสูงเลยทีเดียวนะใครมีแท้ๆก็เก็บไว้ให้ดีนะครับ งานเก๊ก็จะไม่ใกล้เคียงนะครับจะมีเก๊ตัวหนึ่งนะที่เขาเรียกว่า ยันจิกนะครับ เดี๋ยวไว้เจอเราจะมาสอนนะครับ เหรียญที่สองนะครับไพรินคาสิโนเนื้อทองแดงยาสามกษัตริย์ อ่ามาดูกันนะครับโดยผมจะแนะนำถ้าพี่ๆเจอนะครับยังไงก็พยายามดูยานะครับที่ลงเนี่ยจะมีอยู่สามสีนี้นะจะเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็สีเงินแล้วก็จะเป็นสีชมพูนะครับโดยจะเป็นสีโซนนี้หมดเลยนะครับถ้าเป็นสามกษัตริย์นะ นี่ครับผมจะให้ดูลักษณะ จะ ลงยาเป็นฝุ่นด้วยนะครับ นี่ฮะเห็นไหม บนหมวกนะครับตรงหน้าหลวงปู่นะครับ บริเวณเสื้อนะครับ จะ ลงเป็นฝุ่นนะครับ สีฝุ่นนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะ บริเวณนี้นะครับ ก็จะลงเป็นสีฝุ่นเช่นกัน โดยนะครับ เหรียญนี้อาจจะมีการสลับสีกันได้นะครับ อืม บางเหรียญก็อาจจะมีสีชมพูที่เสื้อนะครับ แล้วก็บริเวณตรงคออาจจะเป็นสีขาว อ่า สีเงินอะไรแบบนี้นะครับ ก็ ถือว่าอาจจะแล้วแต่ลักษณะของคนลงยาเนาะ ก็ไม่มี ก็มีทุกแบบนะครับ ก็ยังไงก็พยายามหาดู จำนวนการสร้างนะครับของเนื้อนี้เนี่ย ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย เหรียญ โดยจะมาแบ่ง กันลงยา อย่างที่บอกอาจจะไม่เหมือนกัน พยายามดูนะครับ อ่า ประมาณนี้ เหรียญที่สามเป็นเนื้อเงินลงยาแดงนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่หายากมากๆระดับหนึ่งเลย อ่า เดี๋ยวผมให้ดูบริเวณยาแดง นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย อ่า บริเวณด้านหลังยาแดงนะครับ จะมีการเหมือนแกะนะครับ เพื่อให้ งานนะครับดูสวย แล้วก็จะลงยาแดงทับลงไปเลยนะครับ นี่ และ ยาแดงกับยาเหลืองนะครับ พิเศษจะต่อโค้ดมีทางด้านหน้านะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าพบเจอได้น้อยมากๆนะครับ จะน้อยกว่า ยาสีอื่นๆนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยจะมีการ แบ่งมาทำเป็นการลงยาเนี่ยประมาณ สองร้อย เหรียญนะครับ ก็จะมียาเขียว ยาน้ำเงิน ยาฟ้า ยาแดง แล้วก็ยาเหลืองนะครับ โดยเนี่ยสีก็จะประมาณตามด้านหลังนี่นะครับ อ่า เนี่ยก็จะเป็นสียาประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าก็อาจจะมียาฟ้านะที่ไม่ได้ลงอย่างนี้นะครับ นี่พยายามจดจำยานะครับ แล้วก็ ดูกรอบนะครับ ลงยาน้ำเงินนะครับ และด้านล่างคำว่ายี่กอฮงลงยาเขียวนะครับ อ่า โดยเขาจะใช้เป็นงานจิวเวลรี่จะค่อนข้าง จะบอกว่าต้นทุนจะแพงกว่าเหรียญทั่วไปในสมัยนั้นครับ เพราะว่างานจิวเวลรี่เนี่ยจะต้องทำสวยทำเนียบนะครับ ก็เลยจะต้นทุนสูงกว่าเนาะ ก็เลยได้เหรียญที่ออกมาค่อนข้างสวย อ่ะ มาดู ไฮไลท์นิดนึงนะครับ เหรียญนี้ผม ผมเชื่อว่าผมอาจจะไม่มีโอกาสได้จับอีกแล้วนะครับ ยี่กอฮงเนื้อเงิน ยาน้ำเงิน หน้ากากทองคำ หายากมากๆ บอกเลยว่าตอนนี้พบเจอเพียงแค่สองเหรียญเท่านั้น โอ้โห คุณดูฮะ หายากยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหน้ากากทองคำเป็นยังไงนะ อ่ะ ด้านหลังจะเหมือนกันนะครับ แล้วจะมีการต่อโค้ดบริเวณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู นะ ลงยานี่แทบจะตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ อืม ตำแหน่งเดียวกันเลย หยินหยางก็จะเป็นยาขาวดำเนาะ ส่วนด้านหน้านะครับ มาดู ตรงด้านข้างเนี่ยจะเป็นการแกะนะครับ ด้านหลังแล้วก็ลงยาน้ำเงินนะครับ ก็เหมือนกับยาแดงนะ แต่สลับกัน เดี๋ยวคุณดูที่หน้ากากครับ เนี่ยคุณดูนะครับ มันจะเป็นเหมือนการแกะหน้ากากนะครับ จะเป็นเหมือนรอยแปะลงไปนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีร่องรอยการแปะหน้ากากทองคำลงไปในเหรียญนะครับ โอ้โห ต้องบอกเลยว่าสุดมากนะครับ เหรียญนี้ฮะ หายากมากๆนะครับ ดูครับ โอ้โห งาน งานดีมากนะครับ งานละเอียดมาก โอ้โห ต้องบอกเลยว่าเหรียญนี้นะครับ ถ้าคุณเจอแบบนี้เนี่ย คุณจดจำไว้ได้เลยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าเหรียญนี้เป็นเนื้อเงินที่รอง เป็นรองเพียงเนื้อทองคำเท่านั้นนะ โอ้โห ต้องถือว่าเป็นบุญมากๆนะครับ ที่ได้เห็นและได้ส่องเหรียญนี้นะครับ โค้ดมีก็คงจะเหมือนกับเนื้อทองแดงนะ เพราะว่าเหรียญนี้เนี่ยจำนวนสร้างไม่ได้ถือว่าเยอะมากนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายกันเห็นไหมฮะ บนตัวมีก็จะมีเสี้ยนวิ่งทะลุผ่านไปนะครับ ก็พยายามจะจำโค้ดให้ได้ ก็จะเป็นเรื่องดีมากนะครับ ขอบตัดเหรียญนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนเหรียญสตางค์ ไว้มีโอกาสเนี่ยถ้าผมเจอเหรียญเปลือยๆผมจะเอามาสอนพี่ๆอีกครั้งนะครับ สำหรับวันนี้ก็แนะนำเป็นวิทยาทาน ถ้าพี่ๆท่านใดเจอเนี่ย หรืออยากจะปล่อยนะครับเหรียญยี่กอฮงสอบถามแท้เก๊นะครับ ก็ลองทักเข้ามาในเพจ หรือว่าทักส่วนตัวมาได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบ ถ่ายรูปเข้ามาชัดๆนะครับ พระมีราคาหมด ถ้าเป็นแท้ ด้านหลังเนี่ยเขียนว่าไพรินคาสิโนเนี่ย ถ้าแท้เนี่ยมีราคาให้หมดนะครับ แต่ว่าอาจจะมีรุ่นสองด้วยนะครับ ต้องดูดีๆ ทำค่อนข้างเหมือนรุ่นหนึ่งเลย ก็ยังไงก็เดี๋ยวไว้มาชมกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้ผมมีโอกาสผมจะเอาพระรุ่นอื่นมาแบ่ง หรือว่ามาสอนวิธีการดูอีกที สำหรับวันนี้สวัสดีครับ